ยุ่งยากบ่ครับ
ยากคักค่ะ ยุ่งยาก
แต่ก็ ถ้าผู้เคยเฮ็ดก็คือสิง่ายอยู่ดอกเนาะ
จ้ะ
โอเค มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเลยนะครับที่
สามเดือนก็หมดแล้ว
ดีเนาะขนาดกลับมาจากเมืองนอกมีเงินมีคำก็ยังบ่ดูถูกเงินน้อยตอนนี้
แม่น เราอย่าอย่าหมิ่นเงินอย่าหมิ่นเงินน้อย
<laughs> บ่ค่อยวาสนา อย่าค่อยวาสนา พี่น้องครับ มื้อนี้ได้รับข้อความพิเศษนะครับ จากเอื้อยนะครับ ซึ่งบ่ได้เจอกันโดนนะครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากไปเรียนรู้เบิ่งวิถีชีวิตนำคุณแม่ของบ่าวเอนะครับ ซึ่งที่ผมปล่อยคลิปเมื่อวานเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถ่ายคลิปได้ไหม
ได้ค่ะ
<laughs> แอบถ่ายมาตั้งนานแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีพี่ปอนะครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างได
โอ๊ย
มื้อนี้
เบิ่งคลิปกลับมาได้แต่โดนแล้ว กลับมาแต่นอกได้โดนแล้ว
ครับผม
ก็เลยมาเยี่ยมมายามเห็นคลิปน้องเอมื้อวานนี้
ครับ ครับ
ก็เลยอยากมาหา เห็นอยากมายามแม่แต่โดนแล้วล่ะ
ครับผม
บ่ทันมีเวลา
ต้องเรียนให้พี่น้องทราบกันครับ พี่ปอเนี่ยเป็นเพื่อนกับพี่ชายของเอนะครับ เคยมาเล่นมา แต่โดนแล้วเนาะแต่สมัยเรียนหนังสือบ่ครับ
ค่ะ
แต่ไม่ได้เจอกันนาน เอานั่นนี่เดี๋ยวผมสิพาพี่ปอไปเบิ่งเพราะว่าพี่ปอทักข้อความมาว่าเฮ้ยน้องเอพี่น่ะเห็นอีแม่เฮ็ดสวนเฮ็ดหยังอยากเรียนรู้เบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเป็นจั่งใดมาจั่งใดจั่งซี้บ่
จ้ะ แม่น
สิพาอีแม่อยู่ทางพุ่นเฮ็ดบ่
เฮ็ดอยาก
ถ้าถ้า
อยากพาเพิ่นเฮ็ดอยู่
ปีนั้นน่ะคุณแม่ใช้เวลาสี่เดือนนะแต่ได้เงินมาสามแสนกว่าบาทนะ
อือฮึ
เอ่อกิโลละแปดพันบาทเด้
จ้ะ
สี่เดือนสามแสนเฉลี่ยแล้วบ่ต่ำก็เดือนละประมาณแปดหมื่นแต่ว่ามันก็บ่ได้กันทุกคนพี่ปอเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปถามข้อมูลกับคุณแม่เนาะ
อืม จ้ะ โอเค
ไปขึ้นรถเอารถไปก็ได้
โอเค
โอเคครับ นี่ก็กำลังสิพาพี่ปอนะครับ ออกไปเยี่ยมชมเบิงอ่าสวนเกษตรของแม่เป็นไงครับถามข่าวถามข่าวซะก่อนช่วงไปเมืองนอกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ได้เงินดีค่ะ ได้เงินดีแต่ว่ามันก็มีอุปสรรคหลายอย่างเนาะ
ได้ดี
ที่เฮ็ดให้เราต้องแบบได้กลับมาสู้ชีวิตอยู่บ้านเรา
ครับ ตอนนี้พี่ปอทำงานประจำไหมมีทำงานไหมครับ
ก็ทำงานประจำค่ะ
ตอนนี้ทำอะไรครับ
ทำเสมียนอยู่ร้านอ้อย
ทำทำสวนอยู่ร้านอ้อย
จ้ะ
เอ้า เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหน้าสิไปยาม
จ้ะ ไป ไปได้ตลอด
มัน ช่วงนี้มันเป็นช่วงอ่าที่อ้อยเขาเปิดร้านเนาะ
จ้ะ แม่น
แล้วแล้วแล้วกำหนดของเราน่ะ ต้องทำกี่เดือนครับ
ทำสามเดือนค่ะ
สามเดือน
อือฮึ สามเดือนก็หมดแล้ว
โอ้ ดีเนาะขนาดกลับมาจากเมืองนอกมีเงินมีคำก็ยังบ่ดูถูกเงินน้อยตอนนี้
แม่น เราอย่าอย่าหมิ่นเงินอย่าหมิ่นเงินน้อย
<laughs> บ่ค่อยวาสนา <laughs> อย่าค่อยวาสนาว่า
แม่น
เคยมาจากเที่ยวไปทุ่งนาหนึ่งยังไม่เคยใช่ไหม
ยัง ยังบ่เคย จำบ่ได้นะ น่าจะ
จำบ่ได้เห็นบ่
น่าจะมาตั้งแต่น้อยน้อยหรือเปล่า
<laughs>
จำบ่ได้แล้ว
โอเคครับพี่น้องครับก็ยินดีต้อนรับพี่สาวนะครับสู่อ้อมกอดดอนพิลานะครับก็ถือว่าอ่าสิได้พาไปศึกษาเรียนรู้เบิ่งนั่นแหละ ว่าวิถีชีวิตอ่าเป็นจั่งใดแต่ว่าหนทางบ้านเอดีเด้หนทางไปนาน่ะ ดีนะก็ชื่นชมท่านนายกกันแล้วกันขอบคุณเพิ่นที่เพิ่นมาเฮ็ดอ่าหนทางให้แต่ก่อนเป็นหนทางแดงเบิดแป๊บเดียวภายในประมาณสองปีเขาเจ้าเฮ็ดลาดยางให้เลย
จ้ะ
อันได้เบิ่งคลิปเราเป็นยังไงพี่ปอ
เบิ่งคลิปไว้แล้วพี่บอกก็ อืม คือ มันก็มีแรงบันดาลใจเนาะ เราอยากแบบว่า
เผื่อเราได้อยู่บ้านเหรอ
เอา อืม เผื่อเราอยู่บ้าน เผื่อเราแบบว่าได้ให้พ่อให้แม่เราแบบไปสร้างรายได้ หารายได้จั่งซั้นจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ
ครับเดี๋ยวสิพาไปหาข้อมูล มันก็มีความเสี่ยงหลายอย่างครับพี่ปอ แต่ว่าบ้านเราเองน่ะ คืออาชีพเขาเจ้าน่ะในช่วงที่แล้วไร่แล้วนาครับ เพิ่นก็จะพากันเฮ็ดแบบนี้กันแทบทุกหลังคาเรือนเลย
จ้ะ
แต่ว่าหมู่บ้านตรงข้ามเขาเจ้าสิมารับจ้างบัดนี้
อือฮึ
ผู้ที่มารับจ้างก็คือสามมื้อต่อหนึ่งพันบาท
จ้ะ
มันก็ดีตั่วเนาะ อั่น แถวบ้านเรามีงานเฮ็ดแม่นบ่ซั้นน่ะ
อืม มันหาบ่ได้แหล้ว แม่นบ่ล่ะ
สามมื้อพันเขาเจ้าสิมาเอิ้นว่ามาตอนมาผสม
จ้ะ
นี่หนทางไปนา โอเค ฮอดแล้วครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ถึงทุ่งนาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คืออยู่บ่พาสาวงามมาย่างเลาะทุ่ง หึ
คือ คือ คือ
เคยย่างอยู่บ่เลาะ <laughs>
เคยย่างแหล้วเนาะ เป็น ก็เป็นลูกชาวนาคือกันนี่ล่ะ
ลูกชาวนาคือกัน
จ้า
<laughs> ดีนะครับที่พี่ปอให้ความสนใจเพื่อที่อยากเรียนรู้น่ะ ดีมากเลย ผมน่ะเคยปล่อยคลิปลงไปหลายคลิปอยู่แต่ว่าผมบ่รู้ว่าจะอธิบายจั่งใดเนาะ แต่ว่าบางพื้นที่น่ะ
จ้ะ
เขาเจ้าบ่ได้มีบริษัทไปรองรับแบบนี้
อืม
มันแล้วแต่โซนน่ะ คือจั่งบาง บาง บางจังหวัดบ่มี อ่า โรงน้ำตาลจั่งซี้แม่นบ่ซั้น
จ้ะ
บางหม้องมันก็ใกล้ บางหม้องมันก็ไกล คือจั่งสกลนครน่ะพี่ปอ ผมเคยไปนะ
แม่น
ไม่เห็นโรงน้ำตาลเลยนะแถวอำเภอคำตากล้า
อือฮึ
อำเภอหยังเนี่ยไม่มีเลย ก็คือจั่งบ้านเรามันมีโรงน้ำตาล เราก็ปลูกอ้อยเป็นส่วนมากจั่งซี้เนาะ
จ้ะ
ร้อนหน่อยนะ
ร้อนค่ะ ไม่เป็นไร
ได้ไหม เดินได้ไหมเนี่ย
ได้ ๆ
จะพาไปสวน มาพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ปรับเปลี่ยนมุมมองนะครับ พาผู้สาวมาเลาะทุ่งนะครับ บ่แม่นวางซั่นเด้พี่น้องเห็นว่า โอ้ บ่าวเอ สาวนั่นสาวนี่มันบ่แม่นครับพี่น้องครับ อย่างน้อยก็ได้มีเพื่อนร่วมรายการนะครับ แล้วก็มีทีมงานร่วมรายการ เพื่อที่จะเพิ่มอรรถรสในการให้พี่น้องเราได้เบิ่งคลิปวิดีโอดีๆนะครับเนาะ นี่ลาบเป็ดอยากกินเป็ดบ่
อือ
<laughs> ได้ข่าวว่าอยากกินลาบเป็ด
อืม
<laughs> หนึ่ง มาพี่ปอ ตอนนี้เราสิได้เข้าสู่ใน อ่า โรง เขาเอิ้นว่าโรง ถ้าเราบ่เฮ็ดจั่งซี้ครับ แมลงสิเข้าครับพี่ปอ
จ้ะ
ซึ่งโดย โดย โดย โดยทั่วไปนะพี่ปอ อ่า พืชเราผสมพันธุ์ด้วยอะไรอ๋อ
พืชผสมพันธุ์ด้วยอะไรเหรอ
แมลงเหรอ
กะ
แมลง
แมลงแม่นบ่
เออ แมลงเป็นตัวผสมพันธุ์ให้ แต่อันเนี้ยน่ะ จะให้มนุษย์เป็นผู้ผสมพันธุ์ เราจะป้องกันบ่ให้แมลงเข้า ถ้าแมลงเข้ามาปุ๊บ แมลงมาผสมพันธุ์ให้มันจะบ่ได้ผล มิฉะนั้นแล้วเราจะมีกระบวนการยังไงแม่ สวัสดีครับคุณแม่
เออหวัดดี
สวัสดีก็ สวัสดีครับ <laughs> เป็นคนดังแล้วไม่ใช่เหรอ เมื่อวานนี่ปล่อยคลิป
เอาแม่สิไปเก็บมื้อแม่ว่าสิไปเก็บดอกตะพอไว้
เก็บดอกตัวพ่อ ทำไมถึงต้องได้เก็บดอกตัวผู้
เก็บไว้ถ้าเตรียมผสมมื้ออื่น
พอดีพี่ปอมาเรียนรู้ มานี่มานี่ก่อน เพิ่นอยากเรียนรู้ว่าวิธีการที่แม่เฮ็ดน่ะ มีอีหยังแหน่กระบวนการเป็นจั่งใดกว่าจะได้ แล้วปีที่แม่ได้สูงสุดน่ะได้เท่าไหร่ เคยทำมา
ได้สี่สิบ
สี่สิบกิโล
สี่สิบกิโล
เป็นเงินเท่าไหร่
เป็นเงินสามแสน
สามแสนสอง
สามแสนสอง
ใช้เวลาประมาณจักเดือน
สี่เดือนสามเดือนสี่เดือนนี่ล่ะ
ประมาณสี่เดือน เฉลี่ยแล้วตกประมาณแปดหมื่นกว่าบาท แปดหมื่นพออยู่บ้านเราแปดหมื่นก็เอาเนาะ
เนาะจ้า
เอา
มันหาไสได้แล้วซุมื้อนี้น่ะ หาบ่ได้แล้ว
นะก็อ่ะมาดูสิ
นี่มาปิดจั่งซี้แล้ว นี่ ปิดเอานี่ ปิดเอาให้มัน ให้มันเหลือแต่นี้แล้วก็ใส่นี่
เอาพี่ปอลองทำเลย
เอาเฮ็ดลองเบิ่งเลย
มือดำเด้อ
บ่ดำดอกอันเนี้ย
<laughs>
อืม
โอ้ หลังจากที่เราเก็บดอกจากต้นมาครับ ก็จะเอาเกสรมาประมาณนี้นะครับ
บ่แม่นเอาเบิดเดะ เอาตั้งแต่นี้แล้ว เก็บได้หลายหลายก็ได้เอาน้อยน้อย
เป็นจั่งใด
นี่
สนุกบ่ครับพี่ปอ
สนุกทั้ง
ได้เรียนรู้พร้อม
ได้เรียนรู้เพื่อสิได้มาเป็นหน่วย
ได้เรียนรู้ได้
อันนี้คือกระบวนการแรกในการเก็บดอกไว้แม่นบ่แม่
แม่น เก็บดอกไว้แล้ว มื้อเอาบ่มไว้
อ่า
บ่มไว้ให้มันฮอดมื้ออื่นเช้าคือจั่งให้มันอบไว้
มื้ออื่นเช้า อบไว้
อบไว้แล้วก็มาเอาผ้าขาวมาเคาะเอาแต่ เอาแต่ฝุ่นแป้งมันอ่อนอ่อน แล้วก็มาใส่หลอดถือไป ไปจุ จุ จุ
อ่ะ เดี๋ยวจั่งให้เบิ่งขั้นตอนต่อไป ก่อนที่ อันนี้คือขั้นตอนในการ อ่า เอาฝุ่นมันแม่นบ่
เอาฝุ่นมัน
เอาฝุ่นมันแล้ว อ่า เราสิเฮ็ดจั่งใดต่อไปบัดนี้แม่
เอาฝุ่นแล้วมันก็สิไป
ไปบ่ม
เป็น ไปบ่มไว้
โอเค
ไปบ่มไว้แล้วมันออกมาแล้วมันก็สิเป็นลักษณะอยู่ในถ้วย อยู่ตอนอยู่ในถ้วยนะ ออกมา เอามาห่อไว้
หลังจากที่แม่เก็บมาเมื่อกี้เห็นบ่ครับ
ครับ มาห่อไว้ค่ะ
ห่อไว้ ปึ๊บ นี่ครับ
ห่อไว้แล้ว ห่อ ห่อแล้วมาบ่มเดะนี่ หา
บ่มหยัง
บ่ม บ่มแก๊สจั่งซี้ แกล้งมา
อันนี้หินหยังนี่จ้าแม่
แก๊สน่ะ บ่แม่นแก๊สดอก
อ๋อ
เขาเอิ้นแป้งแป้งแป้งเย็น
อ๋อ
เพื่อให้มัน
เพื่อให้มัน
อุ่น
มัน มันเย็น เย็นแล้วมันสิออกมา
อืม
เออ ยามมื้อเช้ามาเราก็สิมา เอามา
อันไหนที่เฮาบ่มแล้วบัดนี้
อันไหนเราบ่มแล้ว
อ่า จะไปเฮ็ดจั่งใดต่อไป สมมุติว่าเฮาบ่มมาคืนนึงแล้ว
เออ เราก็สิมาเอาใส่จั่งซี้
เอามาใส่จั่งใดเอา
ใส่จั่งซี้ หลังจากบ่มแล้วก็สิเอามาเฮ็ดจั่งซี้
อ่ะ
มาเคาะ มาใส่ผ้าจั่งซี้
ครับ พี่ปอมาฟังพี่กันเลย แม่แม่หันหน้ามานี่ อ่ะ โอเค ค่อยจะสวย โอเค
แล้วก็สิเอามาใส่ถ้วยต่อถ้วยใส่กันจั่งซี้นะ
เอา เอาห่อใส่ผ้าขาวแล้วเคาะจั่งซั้น
เออ เคาะใส่
หลังจากหนึ่งคืนใช่ไหม
เออ หลังจากหนึ่งคืนแล้วแจ้งมา มื้ออื่นเช้าน่ะ
อืม
ก็สิมาเคาะเคาะเคาะจั่งซี้
เคาะ เคาะ เคาะปุ๊บ
เคาะ เคาะออกมาแล้วมื้อ แล้วบัดนี้ฝุ่นมันก็สิมาแห้งเป็นจั่งซี้นะ
โอ้ นี่
เอาจั่งซี้
นี่คือ อ่า เขาเอิ้นหยัง อ่าฝุ่นจากเกสรที่เฮาอบไว้
ฝุ่น จากเกสรตัวผู้แม่น
จะมาเป็นแบบนี้ นี่คืออ่าที่จะไปนำไปผสมตัวแม่
แม่น
แล้วเฮาเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ที่กระบวนการในการไปผสม
แล้วเราก็เอาใส่หลอดนี่นะ
เอาใส่หลอด
ให้มัน เออ
เอาใส่จั่งใด
เฮ็ด เอาใส่หลอดจั่งซี้เบิ่ง ใส่หลอด
อืมพี่ปอยากไหม
ยากมากค่ะ
<laughs>
กว่าสิได้แต่ละหน่วย
อืม ตัวสิได้แต่เอามาใส่จั่งซี้
เอาใส่ใส่เอาใส่นั่นปุ๊บ
นี่ นี่ ใส่จั่งซี้
โอเค
ใส่จั่งซี้แล้วก็เราก็เอาใส่มือจั่งซี้ เราก็ไปบัดนี้ผสม ผสม ผสม
ไปเราจะไปเบิ่งกระบวนการต่อไปครับ
ผสม ไป ไปผสมอยู่บ่
ไป
ไป ก่อนที่สิได้ผสมแต่ละมื้อต้องตอนไว้ทุ ซุมื้อซุมื้อ มื้อละให้แล้วเบิดซุมื้อ เนี่ย สามมื้อสี่มื้อค่อยสิบานเดะน่ะ ค่อยสิบานมาเป็นลักษณะนี้เนี่ย
โอ้ถ้าถ้าตอนนี้เราจะเป็นลักษณะนี้
เออ ตอน ตอนไว้จั่งซี้นี่สามมื้อ
เอาอธิบายได้ให้
แล้วค่อยสิสี่มื้อ หลังจากตอนแล้วสี่มื้อค่อยสิบานจั่งซี้
บานแล้วเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ก็ต้องเอาฝุ่นมาผสม
มาผสม
ผสม
โอเค เดี๋ยวให้พี่ปอลองเฮ็ดดิ
บ่แม่น
อธิบายดิ
บ่แม่นบาน
อ่า อธิบาย
บ่แม่นบานมื้อ ตอนมื้อหนึ่งบานแล้วเดะ
ครับ
ต้อง
อ่าลักษณะอธิบายก็ลักษณะไหนที่มันควรตอนได้
ต้องสี่มื้อ ลัก ลักษณะนี้ให้ให้
พี่พี่ปอยหาใบจุ่มๆจังซี่
ให้มันเป็น เอ่อ ต้องหาตุ่มตุ่ม
ต้องทำยังไงดู
อืมต้องเฮ็ดจั่งซี้
แม่ ชิมเข้าไปปุ๊บ
งะออกจั่งซี้ นี่ ให้ต้องอย่าให้มันมีตอมีหยัง
ให้ให้มันเหลือเกสร
เออ ให้มันต้องเหลือเกสรข้างในนี่
เห็นพี่ปอยเห็นบ่ เห็นบ่
เนี่ยไว้ถ้า
อย่าให้มันหักเนี่ย
ต่อต่อหนึ่งแม่นบ่จ้ะ อืม
เนี่ย
นี่นี่เกสรมีเกสรอยู่กลางอ่ะ
เนี่ย
อืม
อย่าให้มันหักเนี่ย
ต้องต้องเอาไว้จั่งซี้แล้วบัดนี้ ได้สามสี่มื้อมันสิบานเองดอก นี่ นี่คือพร้อมตอนน่ะ
นี่เอาให้ลองดิ
เอาลองตอนนี้
<laughs> มา
จับครีมลองมึงเด้อ
<laughs> เดี๋ยว ลองดูลองดูแบบ
อืม อ่า เอาครีมแหย่เข้าไปจั่งซั้นล่ะ เอากาบเหลืองออกให้
อ่าพี่พี่ปออ่าจิ้มเข้ากลางกัน
ออกให้เบิด เออคีมเข้ากลาง
บีบบีบบีบ ลองเบิ่งแม่มาเห็นพี่ปอเบิ่งหน่อยก็ได้
เออ เฮ็ดจั่งซั้นล่ะ
อ่ะเออ
เออ
เหลือไว้เนาะให้มันเหลือเด้อ
เหลือ หังตาดี
อ่าลองดูลองดู
วันแม่แต่กี้ก็จั่งซี้ล่ะ มือ มือบ่ได้ชำนาญไปได้บ่เกินสิบดอก
<laughs>
สี่ห้าดอก
โอเค นี่พี่น้องครับ นั่น
<laughs> โอ๊ย
หักแล้ว
เฮ็ดแรงโพด
อืมเอาใหม่
หาเบิ่งดอกไม้ให้มันเป็นเขียวหยิ่งๆซั้นล่ะ
นี่บ่
นั่นแหละพี่ปอ
เออ ให้มันเป็นลักษณะนั้น เออ เราก็เอามือ
นี่พี่ปอเอาเอานิ้วก้อย
เอานิ้วก้อยเกาะใบ
เอานิ้วก้อยเกาะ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 ตัวใหญ่มันไว้ก่อน
เออ เอา เอาเอานิ้วก้อย
นี่บ่
เอ
เออนี่นี่คีบไว้
อ ถ้าเราดึงแต่นั้นมันจะขาด
เออพยุง
อ่า พี่ปอแม่แม่วิธีปล่อยครีมหน่อยแม่บอกนะ บีบกันแม่แม่บอกวิธีปล่อยครีมเนี่ยเอาเอาครีมเขาจังไหน
เออ อืม
พี่ปอจับดอกไว้ บีบครีมบีบครีมกันจิ้มเขากลาง
นี่นะนี่บัง
ให้จิ้มเขากลางทั้งสอง
เนี่ย
จิ้มจิ้มเขาจึงเลี้ยงปุ๊บปล่อยออกมันจะดีดด้องเอารถ
จ้ะ
อ่า
อ่ากิ้มเบิ่งเบิ่งพวกซุ่มหมกหมก
<laughs>
นี่บ่
เฮานั่นละเออหาเบิ่งดอกใดมันเออมันเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดง่ายๆ
โอเค เป็นไงพ่อพี่น้องเขาฟังในทางบ้าน
เฮ็ดยากคักจ้าพี่น้องเอ้ย
บีบ
เฮ็ดยากแล้วส่วนสิผ่าน
จิ้มเขากลางพี่ปอนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละถูกต้องแล้วก็บีบเอาออกเลยเอาด้านข้างออกเลย
อืม อืมให้มันยังแต่อันที่
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ต้องต้องมันไหลพอแล้ว
ที่สิได้
นี่แหละเขาต้องเฮ็ดจังสี่แบบไปหลายๆดอกแล้วก็ทุกดอกในสวนนะพี่ปออันนี้แค่แค่สองดอกที่เราทำมานะแต่เราต้องทำทั้งสวนหลังจากเฮ็ดจังซี่เราเฮ็ดจังไดบัดนี้แม่วิธีการผสม
เอายามมื้อเช้ามาเราก็เอาเอาฝุ่นมาบัดเนี่ย
โอเคโอเค
ฝุ่นฝุ่นมา
เดี๋ยว
อาศัยหมอก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว
คันสวยมาไกลฮะสี่โมงห้าโมงแล้วก็บ่ได้
one two three มาหลังจากที่เราทำการตอนแล้วอันนี้คือรวบรัดขั้นตอนเป็นยกตัวอย่างเช่นวันใหม่เห็นบ่แม่
อืมแล้ว
วันใหม่เขาจะเฮ็ดหยังบัดน่ะ
เอายามมื้อเช้ามาต้องโมงครึ่ง
โมงครึ่ง
เออโมงครึ่งนี่ต้องเฮ็ดจั่งซี้น่ะ
เฮ็ดจังซี่
ดึงหูออกสามหูก็ได้สองหูก็ได้ต้องมาผสมจั่งซี้เนี่ย
อืมเอาเกสรมาผสม
เออมาผสมเกสรจั่งซี้นี่คือเอาดอกบานจั่งซี้นี่
อ่ะ
ดอกเหลืองจั่งซี้เราก็ต้องดึงดึงดึงหูดึงหูคือจั่งไหมเดะน่ะถ้าบ่ดึงหูนี่ก็บ่รู้ว่าดอกใดผสมนี่นี่เฮ็ดมาแล้วนี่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 ให้มันเป็นสัญลักษณ์จั่งซี้แล้วก็ยามมื้อเช้ามาเราก็มาผสมเอาเฮ็ดลองเบิ่งดู
โอเค <laughs> อันใดที่ยังบ่ผสมมันจะเป็นจังได
นี่ มันสิมีหูเต็มนี่เอาโอ้โอ้เต็มนี่นี่นี่เอานี่จับเอามือก่อเออดึงดึงออกมือมือข้างนี้เออ
อืม
ดึงออกแล้วก็จุจุให้ฝุ่น
โอเค
จั่งซั้นล่ะไม้มันไว้ต้องหาเบิ่งเบิดซุซ้อ
เอาลองมึงอีกจากดอกดิ
อืมได้แล้ว
ได้แล้ว
นี่ก็เฮ็ดแล้ว
ได้แล้วครับฟังทางหลังพี่ปอถ้าถ้ามันเป็นหมากนะคือเห็นแล้วครับ
บ่
เออถ้าบ่เป็นหมาก
เออถ้ามันเป็นหมาก
นี่นี่นี่อันนั้นฝั่งเนี้ยเห็นไหมครับ
อันนี้ก็นี่นี่
อันอันนั้นอันนั้น
นี่ละนี่
อันนี้ครับ
อืม
นี่อันนี้
นี่ป่ะ
บ่มี
นั่นนั่นแหละ
นี่บ่
แม่นครับดึงยังไงแม่บ้างครับ
ดึงนี่คือดึงไม้ไว้
อืม
นี่ดอกหนึ่งดอกไงตุปุ
อืม
โอเคใส่อีกดอกหนึ่ง
นี่เอาปอนี่ เออ ดึงหูไว้ ดึงหูไว้คือจั่ง
หมายไว้ว่าเราผสมแล้ว
นี่หมายไว้คือจั่งเราผสมแล้ว
เป็นไงครับพี่ปอยุ่งยากบ่ครับ
ยามเก็บก็ได้
ยากคักค่ะ
เก็บง่าย
แต่ก็
ยุ่งยาก
ถ้าผู้เคยเฮ็ดก็คือสิง่ายอยู่ดอกเนาะ
จ้ะ
โอเค มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเลยนะครับ ที่ได้พาพี่ปอมาเรียนรู้ เป็นยังไง ได้เรียนรู้แล้วเป็นยังไงบ้าง ขอหนึ่งความรู้สึกได้ไหม
ได้ความรู้หลายค่ะกลับ
ครับ
กลับไปใช้กับบ้านเรา กลับไปใช้กับให้พ่อให้แม่เราได้รู้ว่า เออ การเฮ็ดจั่ง เฮ็ดบักขี้เลนเป็นแบบนี้เด้อ
ครับ อยู่บ้านพี่ปอพ่อกับแม่เฮ็ดหยังครับในช่วงนี้
ก็แม่ก็รับราชการค่ะ
ครับ
ก็บ่ได้เฮ็ดหยัง ก็ฮอดเวลานาก็เฮ็ดนา
เฮ็ดนาคือกัน
จ้า เฮ็ดนาคือกัน
โอ้โห นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการได้มาเรียนรู้ หลังจากที่เราทำการตอนผสม แล้วมันจะเป็นหมากสิครับพี่ปอ จะเป็นผลแบบนี้เลย
จ้า
นี่คือมันติดแล้ว มันเป็นหมากแล้ว แต่เราจะบ่ได้ขายหมากมันนี่กิโลละแปดพันน่ะ
อ๋อ
เราจะขายเมล็ดมัน
จ้า
แม่ บางคนที่ อ่า เพิ่นได้หน่อยเนี่ย ความเสี่ยงมันเกิดจากหยัง บางปีที่ได้หน่อยอ่ะ
เกิดจากลางเที่ยก็ผสมบ่ได้
ลางเทื่อก็ผสมบ่ได้
เออฝุ่นบ่ดีก็ติด
ฟุ
ติดในหน่อย
ติดน้อย
ลางเที่ยก็ตาย
ลางเทื่อก็ตาย
ตายนะส่วนหลาย นี่คือจั่งซี้แหละนะ
โอ โอเค
ตายละส่วนหลายที่บ่ได้ ที่บ่ได้เลยนะ คันบ่ตายก็ได้ วิทย์หนี้เขาเราก็เหลือเจ็ดแปดหมื่นเหลือแสนอยู่ คันมันตายก็บ่ได้
ครับ อ่ะ
บาทก็มี
โอเคเลย นางเอกคือสิฮ้อนเนาะ บ่
ร้อนค่ะ
<laughs>
ประเทศเราก็ร้อน แต่ว่าก็ต้องอดทน
โอเคครับ
บ้านเราก็คือบ้านเรา
ขนาดเฮามาเรียนรู้แค่บ่ถึงชั่วโมง เฮายังส่ำนี้เนาะ ส่วนเขาเจ้าผู้ที่เพิ่นเจ้าเฮ็ดตลอดแม่นบ่ครับ
ค่ะแม่น
เขาเจ้าจะมุ่งมั่นซั่วสิได้เป็นเงินเป็นคำ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ทางบ้านของบ่าวเอเฮ็ดนะครับ
แม่สิอยู่นี่บ่ตอน
พี่น้องเพิ่น อ่า หลายหม้องหลายบ่อน บางคนเฮ็ดอ้อยเฮ็ดมันอย่างที่บอกนั่นนะครับ แล้วแต่ภูมิประเทศเนาะ เอ้า สำหรับคลิปนี้ครับ ให้พี่ปอฝากช่องนำแน่กันแล้วกัน เฮ้ย ได้ข่าวว่ามีช่องด้วยใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ เพิ่งสร้างใหม่ค่ะสดๆร้อนๆเลย
<laughs> เพิ่งสร้างใหม่ใช่ไหม อ่า
ฝากด้วยนะคะ ช่องปอเช่สาวบ้านนาค่ะ
หืม จำช่องตัวเองยังไม่ได้
เอ้าแม่นบ่ เดี๋ยวนะ
<laughs> ปอเช่สาวอีสานค่ะ
มัน สาวอีสานแม่นบ่ บ่แม่นความหมายของก่อนสร้างเมื่อกี้นี้ ก็เลยลืมแหน่นะคะ
<laughs> โอเค เดี๋ยวพี่ปอ เดี๋ยวเอจะขึ้นช่องพี่ปอด้านล่าง
ค่ะ
ในคลิปนี้แล้วก็ให้พี่ปอไปคอมเมนต์ อ่า ช่องเอ เดี๋ยวเอจะปักหมุดให้
ค่ะ
ฝากพี่น้องน้ำแน่กันแล้วกันครับ เดี๋ยวสิพามีกิจกรรมอย่างอื่นๆ พี่น้องเขาจังถ่าตามติดเบิ่ง อ่ะ ลองลองปิดคลิปดูดิ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ดูมาตั้งแต่ต้นนี้
ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบเลย กะฝาก ฝาก เดี๋ยว <laughs> ก็ฝากตัวน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องนำแหน่เด้อค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ